สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาพบกันรเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบจำนวนนับที่่ามากกว่า1,000 0แสนะคะซึ่งเป็นครั้งที่2เนาะครั้งแรกเราเจอกันไปแล้วครูก็สอนให้นักเรียนทำเขียนประโยชล์กาณ์และตอบให้ถูกต้องเนาะแต่ครั้งนี้คณครูจะเน้นการฝึกเขียนวิธีคิดด้วยตัวเองด้วยนะคะ,ะไปดูกันนะคะ ขั้นแรกเราต้องมาฝึกวิเคราะห์โจทย์และก่อนนะคะก่อนที่จะนำไปหาคำตอบได้เช่นคุยกตัวอย่างโจทย์ว่าบริษัทผลิตสินค้า634,800ชิ้นส่งสินค้าไปขายแล้วจำนวน1ยังเหลือสินค้าอยู่อีก4 8 5 5 0 0ชิ้นบริษัทส่งสินค้าไปขายแล้วกี่ชิ้นในที่นี้นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือนี่คะ่ะบริษทัทผลิตสินค้าเท่านี้ชิ้นและขายไปจำนวนหนึ่งและยังคงเหลือก็คือสิ่งที่เรารู้ก็คือบริษทัทผลิตสินค้าทั้งหมดเท่านี้ชิ้นและยังเหลือสินค้าอยู่อีกเท่านี้ชิน้นสิ่งที่โจทย์ให้ก็คือเมื่อกี้นะคะและสิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้ก็คือบริษทัทส่งสินค้าไปขายแล้วกี่ชิ้นนั่นเองนะคะ เพราะนั้นอะเรามาสรุปกันว่าสิ่งที่โจทย์ถามนั่นก็คือจำนวนสินค้าที่บริษัทส่งไปขายแล้วนะคะก็คือเนี่ยบริษัทส่งสินค้าไปขายแล้วกี่ชิ้นนั่นเองนะคะต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกคือนี่ไงคะบริษัทผลิตสินค้ามาจากตัวนี้เลยใช่ไหมคะส่งสินค้าไปขายแล้วจำนวนหนึ่งแต่ยังเหลือสินค้าอีก 485,000ชิ้นนี่อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดโอเคไหมคะ่ะขั้นแรกต้องรู้2ออย่างนี้นะต่อไปก่อนที่จะไปเขียนวิธีคิดได้เมื่อนะักเรียนรู้สิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์กําหนดมาแล้วเฮ้ยโทษนะคะสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กําหนดมาแล้วต่อไปจะเริ่มว่าเราน่าจะเริ่มอะไรก่อน การเขียนวิธีคิดถ้าไม่มีการเปรียบเทียบว,ว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะมันก็จะเป็นแห่งเดียวยาวหมดเลยแต่ถ้าตราบใดมันมีคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะก็คือจำนวนผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะเหมือนครั้งก่อนเนะี่ยก็จะแบ่งแยกออกเป็นคนละแท่งให้นักเรียนย้อนกลับไปดูครั้งที่แล้วเนาะว่าครูเขียนวิธีคิดอันนั้นไว้ว่าอย่างไร นะคะข้อสุดท้ายของครั้งที่แล้วอ่ะนะคะข้อสี่ของครั้งที่แล้วนะคะมันก็จะเป็นสองแทง่งแต่ในครั้งนี้ไม่มีคําว่ามากกว่าไม่มีคําว่าน้อยกว่าถูกต้องไหมอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นแท่งเดียวยาวนะคะมาดูกันอ่ะกำหนดมาหนึงแท่งแบบนี้เลยโอเคนะคะต่อไปแท่งนี้เนี่ยจะบ่งบอกถึงอะไรละก็บ่งบอกถึง นี่ไงคะบริษัทผลิตสินค้าทั้งหมดนะคะว่าตผ,ผลิตสินค้าทั้งหมดกี่ชิน้นนะคะนั่นก็คือนักเรียนก็วาดปีกาเลยอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะนากเรียนวาดปีกาเสร็จแล้วก็เขียนไว้ว่าผลิตสินค้า634,800ชิ้นแบบนี้โอเคนะคะทันอยู่เนาะเมื่อเขียนเสร็จแล้วปุ๊บ ทำการแบ่งโอเคไหมคะทาการแบ่งเห็นไหมลูกแบ่งเนี่ยมันจะไม่แบ่งช่องเนี่ยจะแบ่งไม่เท่ากันเพราะอะไรเพราะทั้งสองเนี่ยมันมีจํานวนไม่เท่ากันนั่นเองนะคะดังนั้นเราจะแบ่งไม่เท่ากันฝั่งนึงจะมากกว่าฝั่งนึงจะน้อยกว่านะคะให้คาดคะเนเอาอในที่นี้เมื่อแบ่งเสร็จเราก็จะใช้ฝั่ง ที่มากฝั่งเนี้ยบอกว่ามันยังเหลือสินค้าอยู่อีก485,000ชิ้นซึ่งตัวเนี้ยมันจะต้องมากกว่าอันที่ขายไปแล้วถูกต้องไหมคะดังนั้นคูจึงกำหนดให้ฝั่งนี้แทนสินค้าที่เหลือ485,000ชิ้น และฝั่งซ้ายลหละจะต้องแทนด้วยว่าอะไรนักเรียนตอบพร้อมกันสิจะต้องแทนด้วยว่าอ่าเก่งมากก็คือขายไปแล้วนั่นเองก็คือจํานวนที่ขายไปแล้วคือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองใช่ไหมคะก็คือจํานวนสินค้าที่ขายไปแล้วเท่าใดเพราะฉะนั้นเราจะได้แผนเราจะได้วิธีคิดออกมาได้เห็นไหมคะเป็นรูปของ bar m o เดลเห็นไหมคะอ่าเมื่อทําได้แบบนี้แล้ว เมื่อทำได้แบบนี้แล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะวิธีคิดอันนี้ต่อไปอาครูขอโทษตรงนี้ไม่ได้ใส่ปีกานะคะต้องใส่ปีกาด้วยเสมอนะคะเน้นย้ำว่าทั้งแท่งสีม่วงเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันคือปริมาณ634,800ชิ้นนะคะแล้วประโยชนะ์แสนละของข้อนี้จะออกมาเป็นในรูปแบบไหนอ่านั้เรียนก็ดูสิคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ สินค้าที่ขายไปแล้วกี่ชิ้นซึ่งผลิตสินค้าทั้งหมดเท่านี้ชิ้นขายไปแล้วแล้วเหลือเท่านี้ชิ้นแล้วสิ่งนี้ขายไปเท่าไรแสดงว่าต้องเอาไปอืเก่งมากต้องเอาไปลบเพราะว่าทั้งสองช่องเนี้ยรวมกันแล้วก็จะต้องได้6กแสน0ามื่นสี่พันแปดร้อยถูกต้องไหมคะ,ะดังนั้นประโยชน์สัญลักษณ์จึงได้ว่าหกแสนสามื่น 4,000อุ้ยขอโทษนะคะ4,800นะคะลบด้วย4 8 5 0 0 0ก็จะได้คำ,คำตอบออกมาก็คือการจะเขียนเป็นปนระโยชน์ญสลักเนี่ยต้องเท่ากับของสี่เหลี่ยไมไว้ก่อนแล้วนักเรียนก็ไปหาคำตอบออกมาว่ามันได้เท่าไหร่หนักเรียนก็มาเขียนบรรทัดดังนั้นแล้วก็ตอบให้เรียบร้อยโอเคไหมคะอ่าโอเคครูขอผ่านเนาะอันเนี้ยคือการฝึกเขียนวิธีคิดและประโยชน์ญลักเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาดูในหนังสือของเราอยู่ที่หน้า38หน้า38ให้แสดงวิธีคิดและเขียนประโยชน์สัจัดพร้อมหาคำตอบ3อย่างนะคะดังนั้น1มาอ่านเลยนบพรซื้อห้องชุดแห่งหนึ่งจากนั้นจ่ายค่าตกแต่งภายในไป350,000บาทรวมแล้วนพพรจ่ายเงินไปทั้งสิ้น2,340,000บาทนบพรซื้อห้องชุดมาเท่าใด ในลนักษณะนี้ไม่มีการเปรียบเทียบว,ว่ามันมากกว่าน้อยกว่าก็ใช้หลักการเดิมเลยถูกต้องไหมก็คือให้นักเรียนวาดบาโมเดลออกมา1แทงใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันกี่บาทนะเดี๋ยวนักเรียนแย่งไม่ออกเขียนแสดงก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยมันกี่บาทก็คือเนี่ยรวมจ่ายเงินไปทั้งสิ้นเท่านี้ใช่ไหมคะดังนั้นก็ไปเขียนเลย ทั้งหมด2ล้าน3 4แสนบาทอันนี้คือจ่ายเงินไปเท่านี้บาทโอเคไหมเมื่อเสร็จแล้วทำการแบ่งช่องนะคะทำการแบ่งช่องเมื่อแบ่งปุ๊บนะคะนะคะเมื่อแบ่งเสร็จแล้วปุ๊บ ช่องหนึ่งก็จะเป็น3ามแสนห้าหมนบาทอันนี้คือค่าตกแต่งตกแต่งสามแสนห้ามนบาทแบบนี้นะคะต่อไปช่องขวามือจะเป็นอะไรล่ะช่องขวามือก็ต้องเป็น เก่งมากช่องขวามือก็ต้องเป็นอะไรคะคะ่าห้องชุดใช่ไหมคะค่าห้องชุดว่าซื้อมาเท่าใดถูกต้องไหมก็คือเ,อเนี่ยนพเนี่ยจ่ายเงินไปแล้วสองล้านสามมื่นขอโทษสองล้านสามสี่มื่นบาทนะคะ ซึ่งจ่ายค่าตกแต่งภายในนี่งไงคะโจทย์กหนดมาว่าซึ่งจ่ายค่าตกแต่งภายในก็คือช่องนี้แล้วค่าห้องชุดเนี่ยจ่ายเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่านักเรียนจะต้องเขียนประโยชน์แสนรักในรูปแบบของการอ่ะเอาไปเขียนเราเองนะคะข้อนี้ครูไม่เฉลยจะเขียนวิธีคิดคร่าวๆให้ประมาณนี้โอเคเนาะ เวลานัเรียนวาดก็ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นอะไรให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยก็ให้อยู่ในกรอบอย่าทําแบบครูแบบนี้นะคะครูเขียนไม่พอเองโอเคเนาะเรียนทําให้เรียบร้อยกว่าครูเนาะอ่ะข้อนี้ก็เขียนไปโยกย้าออกมาแล้วก็ทําการตอบครูบอกแล้วว่าเวลาตอบให้นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่าอะไรโจทย์ถามว่านพพรซื้อห้องชุดมาเท่าใดนักเรียนก็เขียนเลย นบพรซื้อห้องชุดมาตึ๊ดๆๆกี่บาทก็ว่าไปโอเคนะคะอ่ะต่อไปข้อที่2รถยนต์มือสองคันหนึ่งราคาเออผู้ขายเนี่ยติดราคาไว้6 5 6 7 0 0บาทแต่ขายไปในราคา4,500 0 0บาทถามว่าผู้ขายรถยนต์เนี่ยลดราคารถยนต์ไปเท่าไหร่อ่ะอันนี้มัน มันก็สามารถเขียนออกมาเป็นวิธีคิดได้นักเรียนลองเขียนออกมาว่ามันได้เท่าไหร่นะคะโอเคเนาะอันนี้ลองฝึกเขียนเอาเองนะคะอะต่อไปต่อไปนะต่อไปในหน้าสามสิบเก้าหน้าสามสิบเก้า่ายมากก็คือไม่มีวิธีคิดละก็คือให้นักเรียนเขียนประโยคักษย์พร้อมหาคำตอบนักเรียนก็วิเคราะห์โจทย์ออกมานะคะว่าโจทย์เนี่ยถามอะไร กำหนดอะไรมาบ้างแล้วต้องอาไปทำยังไงถึงจะได้ผลลัพธ์ออกมาเพราะนั้นการหาประโยชน์สาระคือนักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์นะคะวิเคราะห์โจทย์ให้ได้และก็นำมาตอบครูบอกเสมอว่าจะมาตอบต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็อย่าลืมหน่วยด้านหลังและการเขียนประโยชน์สาระเขียนตัวเลขเสร็จทำเป็นบวกเป็นลบอะไรเสร็จนักเรียนอย่าลืมเครื่องหมายเท่ากับและกรองสีเหลี่ยม นะคะโอเคเนาะในหน้า39จะมีข้อ1ข้อ2ข้อ3และข้อ4อยู่อ่ให้เนื้อเรียรลองฝึกทำนะคะลองฝึกวิเคราะห์โจทย์เอาเองแล้วก็ตอบให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบการเรียนเรื่องนี้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันครั้งหน้าก็จะเป็นการทบทวนนะคะโจทย์ปัญหาที่เรียนมาการบวกการลบโจทย์ปัญหาที่เรียนมานะคะแล้วคุณครูจะให้เริ่มทำกิจกรรมและสำหรับวันนี้นะคะฝากให้นักเรียนกดติดตามในช่อง y t u t u เนาะเพราะเวลาครูลงคลิปเนี่ยนะักเรียนก็จะเห็นหรือจะมานั่งเรียนย้อนหลังวันนี้ไม่เข้าใจเลยกลับมานั่งเรียนย้อนหลังนะักเรียนก็ไม่ต้องไปไล่หาคลิปใน ห้องห้องแชทไลน์ของนักเรียนน่ะนักเรียนก็สามารถมาเปิดในช่อง you u t u b e ของครูแล้วก็ไล่หาคลิปวิดีโอได้เลยว่าคุณครูก็จะเขีนเยนไว้ว่าคลิปวิดีโอเรื่องนี้ใช้ประกอบการเรียนการสอนออนไลน์ในวันที่เท่าไหร่แบบนี้นะคะนักเรียนก็มาเปิดใน y o u t u b e ดูได้เลยโอเคนะคะสำหรับวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้คะ่ะสวัสดีคะ่ะ